ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการตามหาความจริงกับผมสุทินบัวตูมทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ INTV และ TVD ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปีต้นปี 2547 ได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบความรุนแรงเกิดขึ้น 12,000 กว่าครั้ง มีผู้เสียชีวิตรวม เกือบ 6,000 คน บาดเจ็บอีกจำนวนอีก 9,000 กว่าราย และพิการอีกจำนวนมากท่านผู้ชมครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่อยากคนไทยทั้งประเทศไม่อยากให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังมีหน่วยงานกลุ่มงานองค์กรต่างๆมากมายที่เดินละทางลงไปให้ความช่วยเหลือไปให้กำลังใจ ไปส่งความสุขไปให้เขา นะครับเพราะท่านเหล่านั้นคือเป็นวีรบุรุษแท้ๆเลยที่เสียสละห่างครอบครัวไปอยู่ทางใต้ วันนี้เราจะมาเจอกับ บุคคลท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระคณะของเขาเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระอย่างต่อเนื่องและยาวนาน นะครับกับโครงการ ส่งรักปันสุขสู่ชายแดนใต้ ความเป็นมาของโครงการอย่างไรทำไมถึงเกิดประกายจุดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องตำรวจทหารครูอาสาสมัครใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวเขาจะมาเล่ากิจกรรมต่างๆวันนี้เรามาพบกับแขกผู้มีเกียรติคือคุณวิทยาสกลเจริญเวชและผู้ดำเนินรายการร่วมกับผมคือหม่อมหลวงสุทธิฉันท์วรวุฒิหรือพี่ช้างสวัสดีครับท่านทั้งสองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทยาครับ
ครับผม
อวิทยานิที่ผมพูดกล่าวไปเนี่ยหมื่นกว่าครั้งที่เกิดมาตั้งแต่ต้นปี 2047 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับผม
บาดเจ็บเสียชีวิตและพิการอีกจำนวนมหาศาล
ครับ
ซึ่งคนไทยยังไม่รู้แต่ว่าคณะของคุณวิทยาได้ลงไปอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการส่งรักปันสุขสู่ชายแดนใต้เนี่ยความเป็นมาอย่างไงอะไรถึงเป็นจุดประกายให้เกิดโครงการนี้ขึ้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยโครงการส่งรักปันสุขเนี่ย เริ่มต้นเมื่อปี 2553 นะฮะ มีพันตำรวจโทเนติวงกุหลาบ ขณะนั้นเนี่ย เป็นสารวัตรประชาสัมพันธ์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้มีโอกาสลงไปส่งรุ่นพี่ ซึ่งถูกย้ายลงไปอยู่ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือสภ.โคกโพจังหวัดปัตตานี นะฮะเขาไปตอนนั้นเนี่ยก็ไปก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากแค่ไปส่งรุ่นพี่ก็ไปเจอความเป็นอยู่ของตำรวจใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าเขาอยู่กันลำบาก ครอบครัวก็ลำบากตัว สามีเองก็ลำบากนะฮะก็ไปก็สงสารรุ่นพี่ที่ถูกย้ายไป
เห็นเขาลำบากว่าเถอะเห็นเขาลำบาก
เห็นลำบากแล้วก็ไม่มีความผิดด้วยไปก็คือถูกย้ายไป
รู้สึกว่าพันตำรวจโทเนติวงศ์กุหลาบเนี่ยเป็นตอนนี้เป็นสารวัตรสืบอยู่บกน.4
ครับผม ปัจจุบันเนี่ยเป็นสารวัตรสืบ
อยู่
กองบังคับการตำรวจนครบาล 4นะฮะ
อ๋อ ได้ ที่ถูกย้ายไปก็คือถูกย้ายโดยไม่ได้มีความผิด
รุ่นพี่ฮะรุ่นพี่เขา ตัวเขาไม่ได้โดนย้ายแต่ว่าเขาลงไปส่ง
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
นะฮะ ทีนี้ก็ไปเห็นความเป็นอยู่ลำบากโดยเฉพาะครอบครัว
ครอบครัวตำรวจ
แล้วก็ไปเยี่ยมตำรวจไม่พอก็ไปเยี่ยมทหาร
อืม
เยี่ยมครูเยี่ยมข้าราชการในพื้นที่ก็ในช่วงปี 2553 ก็ถือว่า
ยังแรงอยู่
ยังแรงอยู่
ตอนนี้ยังแรงอยู่
ก็ปัจจุบันยิ่งแรงหนักก็พี่
ตอนนี้ก็ยังแรงยังแรงก็ยังแรง
ยังไงอ่า
ครับผมทีนี้ก็กลับมาในฐานะตอนนั้นเนี่ยได้เป็นสารวัตรประจำพัน
อืม
ก็เลยเอางานประจำพันเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์ก็ไม่รู้จะคิดยังไงว่าจะช่วยเขายังไงก็คิดว่า อาจจะต้องทำการ์ดขึ้นมาเพื่อเขียนข้อความส่งกำลังใจ ให้ตำรวจทหารครูในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายหลังมาเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ย เอกสารเนี่ยมันไปถึงบ้างและไม่ถึงบ้าง นะฮะปีแรกๆก็อาจจะมีปัญหาหน่อย นะครับแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คืออยากให้กำลังใจทีนี้ คนคนเดียวเนี่ยมันเขียน <laughs> การ์ดคงไม่ไหว
เหนื่อย
ก็อยากให้คนไทยทั้งประเทศมาช่วยเขียน
เออ
พอปี 2554 เนี่ยเป็นที่มาว่าเขาเริ่มที่จะ มาทำเป็นรูปร่างมากขึ้นในปีนั้นก็ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมี แฟนเขาเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ม.กรุงเทพ นะฮะก็ไปคุยกับแฟนเขา ก็เลยว่าถ้าจะทำโครงการพวกนี้ น่าจะเกิดจากคนวัยรุ่น วัยรุ่นก็คือนักศึกษาก่อน น่าจะใช้นักศึกษาในม.กรุงเทพเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ก็เลยเน้นว่า ถ้าจะทำก็น่าจะเอาช่วงวันวาเลนไทน์ หรือวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์เนี่ยแหละ เป็นจุดริเริ่มของโครงการนี้แต่ว่าปีแรกๆเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อว่าโครงการส่งรักปันสุข นะฮะมาตอนหลังเนี่ยมาเปลี่ยนเพราะว่าเราจัดในช่วงเดือนกุมภาวันแห่งความรัก เขาก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนั้นจุดริเริ่มโครงการนี้เริ่ม 14 กุมภาวาเลนไทน์ไปเลย
อืมเป็น
วันแห่งความรักคือ
วันเริ่มต้นว่างั้นเถอะ
วันเริ่มต้นเลยเริ่มต้นโครงการ
โครงการนี้ลงงั้นก็คือว่าหลังจากนี้แล้วส่งได้ทุกวันดิ
ก็ส่งได้
ได้ส่งทุกวันถูกไหมครับส่งทุกวันก็คือว่าจากวันที่14กุมภา
ได้ครับ ส่งได้เลย
ใครคิดถึงคนอยู่3จังหวัด
ใช่ฮะ
ใครคิดถึงตำรวจ
ก็ส่งได้
ทหารอยู่ที่ต่างจังหวัดก็เขียนจดหมาย
ส่งได้ ใช่ฮะ
อย่างน้อยก็คือให้กำลังใจว่าเอาเฮ้ยคนที่ใน
ใช่ฮะ
อยู่ในที่ถึงอื่นก็ยังนึกถึง
ใช่ฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อ่า
สิ่งอื่นไม่ต้องการแต่ต้องการกำลังใจ นะฮะเพราะว่าคนที่นั่นเนี่ยหลายคนถามว่าเอ้า ทำไมไม่ย้ายออกล่ะ ถ้ามันรู้สึกว่ามันวุ่นวายหรือมันมีปัญหามากขึ้นมันย้ายไม่ได้ครับเพราะบ้านเกิดเขาอยู่ที่นั่น
มันเป็น อ๋อ
ครอบครัวเขาอยู่ที่นั่นต้นตระกูลเขาอยู่ที่นั่นไปไหนไม่ได้อะครับ
สรุปตอนนี้โครงการนี้เริ่มได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
โครงการเนี่ยเริ่มมาประมาณ4ปีแล้วก้าวสู่ปีที่5แต่ว่า
ก้าวสู่ปีที่ห้า
ปีที่มันเห็นชัดเจนคือปี 2550 ที่ผ่านมา
50ที่ผ่าน
ที่จะเห็นชัดเจนเพราะว่า
แล้ว ล่าสุดนี่ได้ข่าวว่าลงไปช่วย
ลงไปฮะ
อ๋อที่ไหนบ้างครับ
ไปสานต่อฮะสานต่อโครงการเราไปใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คือจังหวัด
นำโดยท่านพลเอกวุฒิพัวเวช
พลตำรวจเอกวุฒิพัวเวชอดีตรองผบตร
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเนี่ยผบตรเนี่ยท่านก็อนุเคราะห์ให้ทางพลตำรวจโทพีระพุ่มพิเชษฐ์เป็นผู้ช่วยผบตรซึ่งดูงานใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
นำทีม
ลงทีมไปด้วยไปร่วมด้วยเพราะเนื่องจากว่าเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยการประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยมันก็ต้องใช้ หน่วยงานกลางในการประสานงานดังนั้นสิ่งที่ไปในปี 50 ที่จะเรียนบอกท่านผู้ชมเลยว่าปี 50 เราไปเนี่ยเรารู้สึกว่า เราหดหู่ใจในการไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือครอบครัวเขาเขาดีใจที่พวกเราไป เพราะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยเขามองว่า คนในประเทศไทยไม่ได้ให้ความสำคัญเขาหรอกเพราะมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วฮะ
เหมือนไม่รู้จักเลย
ฮะมัน
เหมือนไม่รู้จักกลายไม่รู้จักพื้นที่ตรงนี้ซะแล้ว
แล้วคือ เหตุเกิดตั้งแต่ปี 47 เป็นต้นมาเนี่ย คนไทยรู้สึกว่ามันเฉยๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหตุการณ์ภาคใต้ก็คือมันเกิดทุกวัน
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เฉยแต่การตามหาความจริงเนี่ยกับผมกับคุณสุทินเนี่ยแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเนี่ย
ครับผม
ครับ
ก็ ยังห่วงกันอยู่ตลอดนะ
พยายาม
ยังห่วงตลอดครับ
ครับห่วงตลอดแล้วก็ บ่นอยู่แรงๆกันว่า คนที่ก่อความไม่สงบเนี่ยเราเรียกกันว่าฆาตกรเราไม่ได้เรียกแล้วนะว่าผู้ก่อความไม่สงบเราเรียกฆาตกร
อ่าฮะ อ่า ครับผม
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยเราก็ยังให้ความนึกถึงเสมอ
ครับผม
เราไม่ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเหตุการณ์ปกติ มันเหตุการณ์ไม่ปกติแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ปกติเช่นกันคือ
อ่าฮะ <laughs>
อย่างที่การที่ทำคือการส่งความรู้สึก
ใช่ฮะ
รัก
ใช่ฮะ
ความห่วงใยไปให้เป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยที่ท่านเห็นการ์ดที่พวกพี่ๆเขาถือเนี่ย
ครับ
การ์ดใบนี้ราคาแค่20 บาท แต่มันแทนด้วยกำลังใจที่มันมากกว่า20 บาท
เดี๋ยวนี้ไปวางที่ไหนครับเนี่ยการนี้
การ์ดนี้ตอนนี้เนี่ยก็โดยหลักเนี่ยน้องๆเนี่ยที่เขาทำเนี่ยคือพันตำรวจโทเนติเนี่ยกับแฟนเขาเนี่ยกำลังทำเนี่ย ก็คือเขาก็ใช้สื่อทางเน็ตเฟซบุ๊กอินสตาแกรมอะไรพวกนี้ไลน์อะไรเงี้ยให้เป็นประโยชน์เขาก็ใช้มองเทพเป็นฐานแต่ปัจจุบันเนี่ยดีอย่างหนึ่งว่า ตำรวจเราเนี่ย ซึ่งไม่ใช่เป็นตำรวจใต้
อืม
แต่รู้สึกว่ามันจะต้องช่วยทาง
มีความ
ภาคใต้
ตำรวจทาง ภาคใต้ก็ต้องรับของพวกนี้ไปช่วยต่อ
อืม
คือแผ่นละ20 บาทก็จริงนะฮะคุณสุชินล่าสุดวันนี้เนี่ยน้องคนทำโครงการเนี่ยเขาส่งบัญชีมาให้ดู
อืม
นะฮะเราทำมา 10,800 แผ่น
อืม
ปรากฏว่าเราจำหน่ายออกไปแล้วเนี่ยได้ไป 6,000 แผ่น แต่ยอดที่มันเข้ามาคือ 400,000 กว่าบาท
อืม
ซึ่งมันเกินกว่า
เพื่อจะช่วย
แต่ตั้งไว้
ที่ตั้งไว้
400,000บาทก็จะมาช่วยทางใต้
ช่วยหมดครับคือประเด็นที่ช่วยเนี่ยประเด็นหลักคือทุนการศึกษาบุตรธิดาของตำรวจในภาคใต้และตำรวจที่บาดเจ็บล้มตาย
ไปช่วยเหลือต่างๆครับ อืม
ในภาคใต้ทั้งหมดนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ยมันได้บุญตรงที่ว่าเมื่อปี 50 ผมจะเล่าให้ฟังว่าปี 50 เนี่ยเราไปที่ อำเภอปานาเละ ไปเยี่ยมครอบครัวของดาบทวีวงจันทร์
อืม
เราไปเจอท่านเนี่ยท่านถูกยิงเมื่อปี 47 ท่านเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต้องนอนเตียงไปไหนไม่ได้
อืม
นะฮะก็ไปเยี่ยมก็ รู้สึกเศร้าใจว่าเขาเป็นตำรวจนะฮะแต่เขาต้องไปเช่าบ้านเช่า ข้างๆสภ.ปานาเละ
อืม
ซึ่ง มันดูแล้วมันหดหู่ใจมากว่าทำเพื่อชาตินะฮะแต่ต้องไปเช่าบ้านเช่าหลังจากตัวเองถูกยิงและพิการแล้วอาจจะต้องโดนออกจากตำรวจไปแล้วในขณะนั้นนะฮะแต่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังดูแลอยู่ก็ปรากฏว่าไปดูไปเยี่ยมก็สอบถามความเป็นอยู่ของครอบครัวเขาเขาก็ลำบาก แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกแล้วเราเศร้าใจ คณะที่ทางท่านพลตำรวจเอกวุฒิแล้วก็พลตำรวจโทพีระไปเนี่ย สิ่งแรกที่เราหดหู่ใจเราสอบถามว่า ครอบครัวเนี่ย การเยียวยาเป็นยังไงบ้างเราต้องพูดถึงการเยียวยาแล้ว ปรากฏว่า ทางดาบทวีซึ่งนอนอยู่บนเตียงในขณะนั้นเนี่ย ท่านบอกว่าก็ตามสิทธิ์ ก็คือตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะดูแล ก็เลยผมเนี่ยก็เลยสอบถามลูกชายซึ่งนั่งอยู่ด้วย
อืม
ว่าลูกชายเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วก็บอกประมาณ30ตอนนั้น
อืม
จบปริญญาตรีราชภัฏมหาลัยราชภัฏยะลา ผมก็เลยแปลกใจว่าอ้าวทำไมลูกชายถึงไม่ได้เป็นตำรวจ เขาตอบแบบไม่ต้องคิด พ่อเขาตอบเองเลย มันจะได้เป็นได้ยังไงครับคุณวิทยา ก็ในเมื่อผมยังไม่ตาย
อืม
ระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะต้องเสียชีวิตก่อน
ต้องเสียชีวิตทายาทถึงจะได้เป็นตำรวจ แต่นี้เขายังไม่ตายก็ยังไม่ได้เป็น ก็รู้สึกสลดใจมากผมก็เลยต้องสอบถามท่านพีระซึ่งไปด้วยในนามของตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านพีระก็บอกว่ามันใช่มันเป็นระเบียบตัวนี้อยู่ เราก็ รู้สึกว่ามันต้องช่วยแล้วมันไม่ไหวแล้ว
อย่างนี้ท่านผู้ชมนะครับต้องอย่าลืมนะครับว่า ความรู้สึกเรื่องการเยียวยาเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องถามระเบียบการเยียวยา ฆาตกรหรือกลุ่มฆาตกรที่ฆ่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีระเบียบตัวไหนอันนี้ผมต้องถามดีไหม
ใช่
ถามดังๆดีไหมคุณสุทินต้องถามด้วยว่าไอ้ระเบียบการเยียวยาคนฆ่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีตรงไหน
อืม ถามดีดี อ่า ครับ
ฉบับไหน
อ่า
อืม
รับรองโดยใคร
ครับ
นะถึงจะ
อืม
ก็
แล้วแต่เจ้าหน้าที่เราแท้ๆเนี่ย
คือ
แล้วเราไม่ดูแลกันแล้วใครจะดูแลเนาะ
ใช่ฮะ
คืออย่างนี้อย่างน้อยเนี่ยสื่อเนี่ยก็คือต้องขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณวิทยาสกลเจริญเวชและรายการอีกเยอะจนมากมายที่ไปสะท้อนชีวิตคนที่พิการบาดเจ็บผู้ที่เสียสละทางใต้พอเป็นข่าวปุ๊บเขาก็ช่วยกันพักหนึ่งพอเป็นข่าวเงียบเขาก็เงียบกันไปแต่คนเหล่านี้น่าสงสารเป็นผู้ที่เสียสละท่านผู้ชมครับเป็นผู้ที่เราต้องยกย่องและให้กำลังใจเขากฎระเบียบอย่างพี่ช้างพูดจะต้องยืดหยุ่นและอะไรเป็นหลักเกณฑ์อย่างเงี้ยอย่างกรณีอย่างเงี้ยลองเล่าต่อไปยังไงบ้างล่ะลองเล่า
ก็ภายหลังไปวันนั้นก็ไปเจอเคสนี้ก่อนก็ผมในฐานะเป็นสื่อ ก็กลับมาก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เอาเรื่องนี้มาเขียน ในหนังสือ ก็โชคดีหน่อยว่า มันสะท้อนสังคมได้บ้างบางส่วนนะฮะ มันก็ทำให้ ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งดูแลเรื่องนี้อยู่บ้างเนี่ย เขาก็รู้สึกว่ามันจะต้องหาวิธีการช่วยในขณะนั้นแต่โชคดีคือปี 2555 ที่ผ่านมาเนี่ยมันช่วงเปลี่ยนถ่าย จากทางผู้จัดการนะฮะท่านก่อนท่านเกษียณท่านใหม่ท่านอดุลมาท่านอดุลเนี่ย ท่านอยู่ภาคใต้มาตลอด
ก็คงทราบปัญหาดีแล้ว
ทราบปัญหา
ทราบปัญหาดี
ท่านอดุลก็เลยหยิบเรื่องนี้
อืม
เข้าไปคุยในการประชุมกตล.นะฮะคุยกับทีมงานทั้งหมด ก็เลยมองว่าระเบียบพวกนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้
อืม
นะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า เขาพิการเขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเขาตายทั้งชีวิต
มันเหมือนตายแล้วล่ะ